สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้ครับ เราอยู่ในช่วงของ2ล้อรีวิว ต้องบอกเลยว่านี่คือ HONDA VFR 1200 รถคันนี้เป็นสุดยอด touring จากค่าย HONDA นะครับ แล้วนานๆเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าไม่เคยมีเข้ามาร้านเราเลย แล้วคันนี้ครับ ต้องบอกว่าโคตรพิเศษสุดตรงไหนรู้ป่ะฮะ เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 104 กิโลเมตร104 กิโลเมตรไม่ใช่140นะ104 กิโลเมตรแล้วเป็นรถใช้มือเดียว สภาพนี่จะบอกว่าสวยเหมือนใหม่ มาพร้อมกับกล่องด้านข้างแบบนี้ และคันนี้ที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ DCT ด้วยนะฮะ เรียกว่าเป็นระบบเกียร์ที่มีความยอดนิยม มีความเรียกว่า ฮิตสุดๆนะตอนนี้คนกำลังหาเลย และที่สำคัญคันนี้ครับ ราคาไม่สูงนะฮะใครหารุ่นนี้อยู่ รีบมาชมเลยครับ ราคาไม่แพงมาดูกันก่อนว่าเลขไมล์เท่าไหร่บิน เลขไมล์คันนี้ครับอย่างที่บอกนะครับ104 กิโลเมตรแท้นะครับ นี่นะครับ ตรงกลางก็เป็นวัดรอบนะ ด้านซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วเป็นแบบดิจิตอลแล้วทั้งหมดนะครับ นี่เป็นไงบ้าง โอ้โห นี่ไฟบอก นะครับ ปริมาณเชื้อเพลิง วัดความร้อนก็เป็นดิจิตอลแล้วนะฮะ กุญแจคันนี้ให้มากี่ดอกวิน2 ดอกนะกุญแจครบ2 ดอกด้วย แล้วดูดิฮะ ชุดแผงคอบนเดิม หัวโช้คเดิมนะครับ ไม่มีรอยขัน สภาพเหมือนใหม่นะครับนี่ประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับคันนี้มี hot gripper นี่มีอุ่นมือมาให้ด้วย ตุ้มไฟแฮนด์เดิม นะครับปั๊มเบรกบนนะครับก้านเบรกเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้นะครับ ตัวประกับคันเร่งนะครับนี่อย่างที่บอกนี่คือระบบเกียร์ DCT นะครับก็สามารถที่จะปรับนะครับเกียร์ได้ที่เพียงปลายนิ้วแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับพวก Honda NC 750X นะครับ Honda XEDV 750 นี่ประกับแบบนี้เลยนะฮะนี่มาต่อที่ตัวถังนะครับคันนี้เป็นจัวครอบถังนะ ขออภัยข้างๆดิตัวนี้เป็นถังเดิมแท้ๆเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็เป็นตัวคันนี้เป็นสีดำดำเทาสติกเกอร์ warning อยู่ครบนะครับ ฝาถังเดิมสวยนะครับ ไม่มีรอยให้ดูข้างในดีกว่า นี่วินมา ใสเหมือนใหม่นะครับขอบถังไม่มีสนิมไม่มีพองนะฮะนี่ เหมือนใหม่จริงๆนะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับนี่มีการถังที่เป็นยางแบบนี้มาให้ด้วยนะครับมีโลโก้ว่า VFR ตรงรุ่นเลยเบาะนั่งเดิมสวยนะครับเบาะนั่งเดิมสวยมีโหนกนี่ด้านหลังนะครับไม่มีฉีกขาดไม่มีรูเลยนะครับนี่การตกพร้อมที่ด้ามจับด้านหลังก็เดิมๆติดรถมาแบบนี้นะฮะ โอ้โหมาไม่พอมาด้านหน้าอีกวินมา ด้านหน้านี่กระจกมองข้างเดิม นะครับมีไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกเลยนะฮะนี่นะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับขนาดใหญ่จากภูอีก นะ มาด้านหน้าดูโคมไฟหน้าบินให้ดูโคมไฟหน้าหน่อย ใสๆไม่มีรอยอ่ะพูดง่ายแค่100 กิโลนี่ ฝุ่นยังไม่เกาะเลยนะฮะอย่าว่าแต่รอยหินเลยฝุ่นยังไม่เกาะเลยนะครับ กระบอกโช้คหน้านะครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกนะครับแล้วก็บังโคลนด้านหน้าไม่มีแตกร้าวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับคันนี้เป็นยาง Battlax นะครับ BT013 ติดรถมาจากศูนย์ในปี 2014 ด้วยแล้วดูขอบล้อดิไม่มีถลอกไม่มีดุ้งไม่มีลอกล่อนจานเบรกด้านหน้านะครับรอยถักเดิมยังอยู่นะครับเป็นแค่รอยจริงๆเพราะนี่คือ100 กิโลเมตรแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะนี่ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหินเลยครับรอย mark เดิมจากศูนย์ยังอยู่ คาลิปเปอร์ด้านหน้านะครับขนาด6ลูกสูบครับจากนิชชินนะฮะดูดิฮะ โอ้โห ชุดหม้อน้ำเดิมนะครับไม่มีบุบไม่มีรั่ว นะครับเห็นไหมฮะดูความเนียบนะครับ ชุด fairing ต่างๆอกล่างดูคอท่อบินดูคอท่อหน่อย คอท่อด้านหน้านะเห็นไหมขาวๆใสๆไม่เคยเจอขี้ดินไม่เคยเจอน้ำนะครับ fairing ด้านข้างบินให้ดูหน่อยนี่ไม่มีรอยเลยนะครับนี่มีมาพร้อมกับโลโก้ HONDA นี่สติ๊กเกอร์นะครับที่บ่งบอกของรุ่น VFR 1200F นะครับนี่เป็นระบบ Dual Clutch นะฮะ Transmission นะครับทำให้ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ไวนะฮะนี่นะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับไม่มีรอยล้มแปะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะฮะ โครงเฟรมสวยทุกจุดไม่มีที่ตินะฮะเราบอกงี้เลยพักเท้าเดิมนะครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอครับคันนี้มาพร้อมกับท่อเดิมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันว่าจะเงียบและ เนียนแค่ไหน นี่โอ้โหทั้งนิ่ม ทั้งเงียบ เดินเบานะฮะนิ่งๆอย่างนี้เลย นี่ฮะ โอ้โหเห็นแล้วอยากออกทริปเลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ ขอบล้อด้านหลังคันนี้เป็นระบบเป็น swing arm แบบ pro arm นะฮะนี่ขอบล้อด้านหลังนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะ ยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์เป็นยาง Bridgestone Battlax นะฮะคันนี้ครับนี่ บ่งบอกเลยว่านี่คือ100กิโลเมตรแท้และพี่ตีไม่เปลี่ยนยางเพราะว่าอยากให้รู้เลยว่านี่คือยางเดิมติดรถจริงๆแล้วนี่คือ100กิโลเมตรแท้ นี่บั้นท้ายเดิมสวยนะครับ นี่ฮะ ศูนย์ตรงแน่นอนครับไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับกล่องด้านข้างก็เบิกศูนย์มาด้วยนะครับนี่ไม่มีแทบไม่มีรอยนะครับแทบไม่มีรอยก็นี่มีรอยหน่อยหนึ่งนี่ตรงนี้ฮะมีรอยหน่อยหนึ่งนะให้เห็นเลย พูดง่ายว่ามันเป็นรอยเพราะการเก็บนะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับการใช้งานเลยเพราะเจ้าของบอกว่าซื้อมายังไม่ได้ขี่ไปไหนเลยนะครับ <laughs> นี่ ครับ ครับ โอ้โห ดูเฟืองเกียร์ด้านหลังนะครับขนาดใหญ่ไม่มีรอยล้มรอยกระแทกนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เต็มๆด้วยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับตัวอาร์มด้านหลังก็ไม่มีถลอกนะครับไม่มีรอยกระแทกด้านข้างพักเท้าฝั่งซ้ายครับ เซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะฮะเห็นไหมฮะ นี่แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ นะครับในส่วนของตัวเครื่องด้านในด้านบนอาจจะเห็นได้ไม่เยอะเพราะว่าตัวแฟริ่งนี่ปิดครอบหมดทุกอย่างนะฮะมาดูด้านข้างกันนี่ นะฮะโอ้โห นี่ฮะดูเลย โซแฟริ่งด้านข้างนะครับไม่มีรอยไม่มีรอยล้มไม่มีรอยล้มแปะเลยหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับดูนะฮะ สวยเนียบแฟริ่งเนียบนะครับแนบสนิทชิดทุกจุด กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับก็ไม่มีรอยหิน จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นแค่รอยนะครับสัมพันธ์กับด้านขวาเลยนะฮะ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า HONDA VFR 1200F คันนี้ บอกเลยว่าใครหาอยู่ชั่วโมงนี้ราคาไม่แรงแล้วนะครับพี่ตีขายเลข 3 เท่านั้นเองไม่แพงแน่นอนกับเลขไมล์104 กิโลเมตรแท้ รับประกันว่านี่คือรถ VFR 1200F ที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้แล้วก็เลขไมล์น้อยที่สุดด้วยใครหาอยู่อย่ารถมาแลกเทิร์นเอามาเลยครับเรารับแลกเทิร์นทุกรุ่นครับมาเจอกันที่ร้านเราเจอกันที่ร้านทันใบพระราม 5 นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ